Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school.
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาปลากระป๋องสามแม่ครัว มาทำเป็นกลองนะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นตามมาครับ ก่อนอื่นเราต้องเอาขูดตรงนี้นะครับ เพื่อให้เอาข้างล่างมันออก ทั้งสองอันเลยนะครับ โอเคนะครับ มันเริ่มออกแล้วนะครับ นี่นะครับ เอาออกแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ออกแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาถอดตรงนี้นะครับ เพื่อให้เห็นกลองให้ชัดขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็ถอดครับ แบบชิวๆนะครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรมาก เพื่อให้มันเห็นชัดนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ เอาสองฝั่งติดกันแล้วก็เอาสกอตเทปพันนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ สกอตเทปผมเป็นไงครับ โอ้โห ผมทำคลิปอาจจะสั้นนะครับ ผมมือใหม่หัดทำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัดไป แล้วเราก็มาปิดตรงนี้นะครับ เราขันตรงนี้ออกก่อน เอาออกเลยนะครับ แล้วเราก็เอานี้มาปิดตรงนี้ แล้วก็พันด้วยอันนี้นะครับ สกอตเทปเหมือนเดิม มาดูกันนะครับว่ามันจะดังแบบไหน มันจะน่าฟังไหมนะครับ ติดไปเลยครับ โคตรได้เลยนะครับ พันไปเลยนะครับ ตัด ก็น่าจะพอแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาตัวนี้ไปใส่ที่อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ ใส่เข้าไปแล้วก็ขัน แล้วก็ไปฟังเสียงกันนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ เราก็เอานี้มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ มาดูกันนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไง โอ้ ไม่ค่อยแน่นนะครับ โอเคนะครับ พร้อมฟังกันแล้วยังครับ ดูนะครับ ใกล้ๆ นะครับ ใกล้ๆ มาฟังใกล้ๆ นะครับ โอเคนะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทรง ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็เราก็มาทำปลากระป๋องเป็นกลองเลดเฉยๆ เสียงมันอาจจะไม่น่าฟังนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ลาไปก่อนนะครับ